เลิกแล้ว เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เขากินเหล้าแล้ว
เศร้าเล่าแล้ว
มันเศร้าเราแล้วละ เป็นเลิก เป็นเลิกได้ก่อนเพิ่นตายแล้วล่ะ
เอามามามาแล้ว ได้เลิกยามดีละ
เก้าอี้พวกกันนั่งบ่เก้าอี้
โอ้ยเก้าอี้เหลือท่าน ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเก้านาทีเลิกดีละ อ่ะนะ ขอกราบเคารพพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ กราบนมัสการหมู่สมณะด้วยความเคารพครับ เจริญธรรมสิกขมาศญาติโยมทุกๆคน วันนี้เป็นงานของชาปนกิจศพของเต้ยชื่อจริงอะไรวะ นิเวศศรีอุดรชื่อดีเนาะ แปลว่าที่อยู่อาศัยนะ ก่อนที่ได้ฟังอาตมามาฟังพ่อครูก่อนว่าเป็นอะไรบ้างพวกนะฟังเทศพ่อครูก่อน กราบนิมนต์พ่อครูครับ
กิริยากรรมของตัวเองที่จะกระทำในชาตินี้ เหลือแต่พวกเราที่ยังไม่ตาย ยังมีกิริยากรรม ที่เราจะต้องดำเนินไปจะทำให้จิตของเราเนี่ย หยุดทำกรรมชั่ว เด็ดขาด กรรมที่จะทำต่อขึ้นมารู้ว่ามันเป็นอะไร ที่แท้จริงมันเป็นเรื่องของอวิชชา เรื่องของความไม่รู้เราส่ง มาเรียนรู้ก็มาเรียนรู้จุดนี้ มาเรียนรู้จุดสำคัญอันนี้ เมื่อเรียนรู้จุดสำคัญอันนี้แล้วจิตวิญญาณเราก็กลายเป็นจิตวิญญาณที่ประเสริฐสุด คือได้กระทำกรรมใด
เราก็ได้ฟังพ่อครูจบไปละนะมาฟังอาตมาบ้างนะ สำหรับนายนิเวศอะไรนะ ศรีอุดร อาตมารู้จักชื่อเต้ยอย่างเดียวชื่อจริงไม่รู้จักเพิ่งรู้จักวันนี้แหละนะ วันที่เขาจากไปแล้วนี่แหละ ก็ถือว่าเป็น ญาติธรรมเรานะที่อยู่บ้านลาดไปไปกลับกลับนะ ไปไปมาแต่ก็ต่อสู้นะ ต่อสู้ของตัวเองที่จะลดละกิเลสตัวเองให้ได้นะ แต่ข้อดีของเต้ยตบาได้ข้ออย่างนึงคือเขาเป็นคนอ่อนแอก็จริง แต่เขายอมรับข้ออ่อนแอของตัวเองนะ ผิดเขาก็ยอมรับผิดนะพลาดเขาก็ยอมรับพลาดอย่างเงี้ยเขาก็ยอมที่จะทำตามกติกาของชุมชน คือถ้าเขาพลาดเขาก็ยอมรับทำกติกาอาตมาเนี่ยเป็นความซื่อสัตย์ ที่เขาสามารถทำได้เป็นตัวอย่างของชาวชุมชนเราเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเราทำได้แบบนี้อยู่ด้วยกันเคารพกติกากัน ในสังคมที่มีอยู่เนี่ยมันจะเจริญขึ้นและสงบสุข แต่ถ้าเราอยู่ไปแล้วเนี่ยเราก็ทำตามใจตัวเอง ทำตามอัตตาตัวเองไม่เคารพกติกาส่วนกลางระเบียบส่วนกลางไม่เคารพธรรมวินัยเนี่ย มันก็มีแต่ความเดือดร้อนไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยศีลก็เป็นตัวกำหนดชีวิตอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เราเจริญขึ้นดีขึ้นเป็นเบื้องต้น แต่วินัยหรือข้อระเบียบเนี่ยมันป้องกันคนที่อ่อนแอ หรือคนที่หยาบคายนะที่เขามาทำร้ายทำลายชุมชนทำร้ายทำลายหมู่กลุ่มคนดี พระเจ้าท่านก็ป้องกันเอาไว้ เพื่อไม่ให้เกิดความแตกร้าวไม่ให้เกิดความเดือดร้อนในหมู่ของ ผู้ปฏิบัติธรรม จึงมีวินัยเอาไว้นะ นั้นวินัยเนี่ยมากกว่าศีลอีกนะศีลเนี่ยสองสมณะในสี่สิบสามข้อ วินัยนี่ไปก็ต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ถ้าภิกษุณีนี่สามร้อย กว่าข้อนะ ก็ยิ่งเยอะกว่าผู้ชายก็อีกรายละเอียดเยอะนะเพราะฉะนั้นระเบียบเนี่ยมีเอาไว้เพื่อป้องกันนะคนชั่วหรือคนอ่อนแอเข้ามาทำลายกลุ่มคนดี เพื่อให้คนดีอยู่สงบสุขได้นะแล้วก็คัดคนที่ ที่ไม่ดีออกไปแล้วคนที่ดีจะได้สร้างสรรค์สังคมได้ดี พระเจ้าท่านก็ต้องฉลาดที่เพื่อให้ศาสนาของท่านได้อยู่ยาวนาน ในชุมชนเราเหมือนกันนะ เราก็ต้องมีศีลเป็นเบื้องต้นในการปฏิบัติธรรม แต่ก็ต้องมีกติกามีวินัยมีระเบียบมีกฎของชุมชนเช่นกัน ถ้าเราเคารพในกฎในระเบียบในชุมชนอย่างนี้มันก็เป็นไปรอดนะแล้วก็ดำเนินชีวิตไปได้ด้วยดี นั้นคนพวกเราเนี่ยตายแล้วก็เรียบง่ายนะไม่ยากอะไรนะ อย่างเต้ยเนี่ยตายแล้วก็เผาวันนี้เลยอาตมาจะไปนครปฐม นะก็ต้อง รีบเผาให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปเลยนะส่วนโยมบัวพรนั่นก็ ให้ท่านแก่นก้าวท่านคมคิดจัดการ นะอีกทีที่จะมาเผากัน เราเราไม่ยากหรอกนะก็รู้กติกาอยู่แล้วทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะคนเราก็มีกันอยู่แล้วนะก็ช่วยช่วยกันเราเป็นพี่น้องกันระลึกถึงกันรักกันเคารพกันเกื้อกูลกัน เพราะเรามีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม เพราะว่าเรามีศีล เป็นหนึ่งเดียวกันนะมีทิฏฐิที่เป็นไปเพื่อการลดละกิเลสเป็นไปเพื่อความเจริญของชีวิตนะดังนั้นพวกเราก็มีอย่างนี้อยู่แล้วก็ใครมาก็ได้เห็นได้สัมผัส เราก็เจริญขึ้นแม้ครูเข้ามาอบรมกับเราเนี่ย รุ่นที่แล้วผ่านไปเขารายงานตัวเนี่ยก็ไปปฏิบัติธรรมถือศีลกินมังสวิรัติกัน เยอะแยะนะหลายคนพานักเรียนกินมังสวิรัติด้วยเนี่ย ก็เห็นว่าโลกนี้มันจะเจริญขึ้นแน่นอนถ้าเราอบรมครูได้ทุกปีทุกปีแบบนี้สักสิบปีนะประเทศไทยต้องดีขึ้นนะนะ ในอนาคตอย่างแน่นอนนะแล้วคนมันก็เกิดน้อยลงนะ ก็เหลือแต่เด็กพวกเราแหละที่จะมีคุณภาพนะ เด็กที่อื่นก็ถูกอะไรเทโซเชียลมอมเมา ยาเสพติดมอมเมาไปไม่รอดแล้วนะ แต่พวกเราก็จะอยู่ยาวนานให้พวกเราเนี่ยอยู่ได้เป็นสักเป็นร้อยร้อยปีนะ อาตมาก็ตั้งใจอยู่สักให้เป็นร้อยปีอย่างน้อยนะ ถามเด็กก็ดูว่าอาตมาอายุอีกยี่สิบปีแปดสิบเจ็ดปีสมควรตายยังเด็กก็บอกยังยังยังไม่สมควรตาย อีกสามสิบปีเก้าสิบเจ็ดอ่ะสมควรตายยังยังยังไม่สมควรตาย บอกอีกสี่สิบปีร้อยเจ็ดล่ะสมควรตายได้แล้วนะ แต่ร้อยเจ็ดปีก็บอกสมควรตายได้แล้วนะอายุร้อยกว่าปี นั้นพวกเราเนี่ยจะอายุยืนขึ้นแข็งแรงขึ้นก็อยู่ให้ยาวนานนะคนที่จะมาปฏิบัติธรรมศาสนาพุทธที่แข็งแกร่งอย่างพวกเราเนี่ยก็น้อยคน แม้แต่ไปการเมืองเนี่ยใช่ไหม ก็มีแต่อายุเจ็ดสิบแปดสิบหกสิบใช่ไหม นั่นนะพวกเราก็อยู่กันไปนะทำสังคมให้มันดีขึ้น พวกคนที่เขาไม่ปฏิบัติธรรมสุขภาพเขาไม่ดีเขาก็ตายหมดนะไม่เหลือเท่าไหร่แล้วเหลือทักษิณยังแข็งแรงอยู่นะ นี่ที่จะต่อสู้กับเรานะ นอกนั้นก็พอแปรพอแปรไปใช่ไหม เราก็อยู่ให้มันยาวนานอย่าเพิ่งรีบตายส่วนเต้ยเนี่ยเขา สุขภาพเขาไม่ดีเขากินเหล้ามาก่อนเป็นโรคตับแข็งเขาก็ทำอยู่ได้แค่นี้แหละ เขาก็ไปจากไป นะแต่ก็เขาก็ไม่ให้คนอื่นเป็นภาระแต่มาสังเกตดูว่าไม่อยากไปโรงพยาบาลไม่อยากเป็นภาระ ต่อใครไม่อยากให้เป็นภาระต่อพี่ต่อน้องอะไรเนี่ยเขาก็พยายามที่จะไม่เป็นภาระต่อพี่ต่อน้องต่ออะไรนะพยายามดูแลตัวเองเขา ตอนแรกเขาบอกเขาจะตายเขาก็ฟื้นขึ้นมาเขากินยาอะไรมาก็ไม่รู้แต่มาเจอเขาที่โรงพยาบาลเอาเต้ยยังไม่ตายแล้วครับฟื้นมาใหม่แล้วครับอะไรเงี้ย <laughs> อ้าวเฮ้ยไปอีกสองวันมันฟุดซุบอีกละ บอกคนใกล้ตายเนี่ยมันจะฟื้นขึ้นมาระดับหนึ่ง <laughs> แล้วพออีกทีมันก็ทำไมไปนะไปเลยอย่างเงี้ย เขาก็ยังเบิกบานแจ่มใสนะอะไรดีก็สู้ยอมรับความจริงของชีวิตของตัวเองนะ คนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรตายก็ตายตายก็เกิดใหม่มีบาปกรรมก็ทำใหม่ได้ ก็มาทำดีใหม่กันแล้วกัน ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาที่มาร่วมงานในงานนี้นะอาตมาก็แสดงธรรมให้เพียงแค่นี้ก่อนเจริญธรรมทุกๆคน
ค่ะขอบพระคุณไม่ได้นะคะ เมื่อกี้ก็ให้พรลูกชายไปนะคะไปดูหน้าศพบอกว่า
สอง
ไปสวรรค์แล้วเด้อ เศร้า เศร้าเลิกเราเด้อนะคะ
แนวตั้งหน่อยนะครับ หนึ่งสองสามครับ พนมมือสักรูปครับหนึ่ง สอง สามครับ ขอบคุณครับ
กราบนิมนต์ท่านสมณะท่านสิกขมาศค่ะวางไม้จันทร์ค่ะ ก็ขออนุญาตอ่านประวัติย่อๆนะคะของ นายเต้ยนิเวศศรีอุดรซึ่งพวกเรานะคะจะเรียกเต้ยบ้างพี่เต้ยบ้างนะคะหลายคนก็เพิ่งทราบชื่อจริงวันนี้จริงๆค่ะนายเต้ยนิเวศศรีอุดรค่ะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยห้า ที่บ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นบุตรของนางแอ้ม ศรีอุดร บิดานายสนิท ศรีอุดร เต้ยมีพี่น้องรวมทั้งเต้ยนิเวศเองเจ็ดคน เป็นชายสองคน ผู้หญิงห้าคน เป็นน้องชายของอาดินาโคตรบุญอาริยะค่ะ เต้ยก็เข้าออกชุมชนชาวอโศกหลายครั้ง ก็กลับไปดื่มอีก จนเมื่อตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น หมอก็วินิจฉัยนะคะว่าเป็นมะเร็งตับ แล้วก็ม้ามโต หมอจะผ่าตัดแล้วก็จะให้คีโม เต้ยก็ตัดสินใจว่าไม่ผ่าแล้วก็ไม่รับคีโม ขอเลือกมารักษาตัวที่บ้านราช ด้วยสูตรหมอทางเลือก ถ้าไม่หาย เต้ยบอกว่าก็ขอตายแล้วก็เผาที่บ้านราช เต้ยจึงกลับมาที่บ้านราช เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ได้เลิกดื่มเหล้านะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าเป็นมะเร็งตับ แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ หมอก็ให้ไปนอนค้างเพื่อดูอาการ จากนั้นหมอก็ให้เลือด ห้าถุง แล้วก็เจาะไขสันหลังดูไขกระดูก อาการก็ดีขึ้น จึงได้กลับมาบ้านราชนะคะ ซึ่งมีบันทึกจากผู้ที่ไปดูแลช่วงนั้นก็คืออาอาแรงพุทธนะคะ อาแรงพุทธบอกว่าช่วงที่เต้ยได้ไปนอนค้างที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ในช่วงแรกค่ะ ก็บอกว่ามีอาการคันมือนะคะ แล้วก็คันไปทั่วตัว กลางคืนก็นอนไม่หลับ แล้วก็ปวดท้องด้านขวาใต้ซี่โครงอ่อน จึงต้องการไปหาหมอ เพื่อให้หมอให้ยาเพื่อบรรเทาอาการเหล่านั้น แต่เมื่อเข้าตรวจหมอก็ซักประวัติแล้วก็วินิจฉัยทั้งจากการเจาะเลือด เอ็กซเรย์ แล้วก็ทำ ซี ที สแกน สรุปว่าเลือดจางมาก มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง และเห็นก้อนมะเร็งนั้นก็ยังไม่ใหญ่มาก น่าจะลองลองรักษาอาการ อาเต้ยจะบอกว่าแล้วแต่หมอ หมอจึงให้นอนโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการเบื้องต้น ขอเรียนเชิญญาติค่ะ หมอรักษาอาการเบื้องต้นก็คือให้เลือด แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ให้ทีมหมอที่รักษามะเร็งโดยตรง ทำการตรวจวินิจฉัยอีกครั้ง เมื่อนอนก็ให้เลือดสองวัน ให้เลือดไปห้าขวดนะคะ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อสามวันวันละขวด จึงมีอาการดีขึ้นนิดหน่อย อาการคันก็ลดลง หน้าก็สดใสขึ้นมาอีกนิดนึง ในวันที่สี่ค่ะหมอก็ขอเจาะเลือดไขสันหลังไปตรวจ แล้วก็ในวันที่ห้าหมอก็ได้แจ้งผลของโรค แล้วก็เสนอหนทางรักษาทั้งสามวิธีให้เลือก คือหนึ่งให้คีโม สองทานยาที่มีราคาสูง สามทานยาที่มีราคาแพงมาก ซึ่งเต้ยได้ถามหมอว่าทั้งสามวิธีนี้รักษาแล้วจะหายไหม แต่หมอก็ไม่ตอบรับรองใดๆ เต้ยจึงปฏิเสธการรักษา แล้วก็ขอกลับไปพักรักษาตนเองที่บ้าน หมอจึงให้เซ็นรับรองปฏิเสธรับการรักษา แล้วก็ให้กลับบ้านได้ ซึ่งที่หลายคนอย่างที่ท่านป้าไทยได้เห็นเต้ยวันนั้นก็คือเต้ยปฏิเสธในการรักษาด้วยคีโม แล้วก็ ยาที่มี ราคาแพงนะคะ ตอนนี้ขอเชิญญาติธรรมค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เต้ยก็กินข้าวไม่ได้ ในตอนเย็นก็ถ่ายอาเจียนเป็นเลือด เจ็บแล้วก็ปวดท้องมาก ฉี่ไม่ออก หัวใจก็เต้นช้าลง ความดันเลือดต่ำลงเรื่อยๆ แล้วก็พูดไม่ได้แล้ว ต่อมาก็เสียชีวิตค่ะ ในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ สิริอายุ หกสิบสอง ปีค่ะ ก็สมสมตามเจตนารมณ์ของอาเต้ยนะคะ ที่บอกว่า จะไม่คีโม จะไม่ จะไม่รักษาตนด้วยยาที่มีราคาแพง ถ้าจะเสียชีวิตก็ขอเสียชีวิตที่บ้านราช ซึ่งพวกเราหลายคนที่รู้จักอาเต้ยนะคะ ก็จะรู้ว่าอาเต้ยเราเนี่ยเป็นคนที่รักชาติบ้านเมืองมาก ถ้ามีการชุมนุมกอบกู้บ้านเมือง ก็จะเห็นประจำค่ะ แต่เห็นด้วยอาการ สมประกอบว่าสติดีไหมก็กินบางครั้งนะคะบางครั้งก็ มีอาการมึนเมาเล็กน้อย แต่ว่าสิ่งที่ หัวใจของเขาคือหัวใจที่รักชาตินะคะเห็นถ้าถามว่าไปกู้ชาติรุ่นไหนก็จะมีเต้ยปรากฏอยู่ที่ชุมนุมเสมอเสมอและเมื่อล่าสุดนะคะ เต้ยถามอยู่โรงพยาบาลนะคะก็ทางไลน์พวกเราหลายคนทางโลกออนไลน์ว่าขอให้สู้ๆแทนด้วยนะตอนนี้เต้ยอยู่โรงพยาบาลแล้ว แต่ว่าหัวใจนักสู้ถ้าเกิดว่าชาติหน้าเหมือนกับที่แม่แอ้มบอกไปนะคะ ให้เลิกกินเหล้าแล้วก็เกิดมาใหม่นะคะเป็นวีรชาวโสด ซึ่ง หลายคนก็บอกนะคะพ่อครูก็ยังบอกนะคะเขาพี่เต้ยไปขอขอชื่อพ่อครูพ่อครูตั้งชื่อบอกว่าให้ชื่อเลิกเหล้าเขาก็ไม่เอาเขาบอกเขาเลิกไม่ได้ ซึ่งเรื่องจริงนะคะพ่อครูบอกว่าให้ชื่อเลิกเหล้าแต่เต้ยเขาบอกเขารับไม่ได้เพราะเขาเลิกไม่ได้ พวกเราก็จะรู้ว่าพี่เต้ยจะทำให้ เป็นคนที่เอาภาระเท่าที่จะเอาภาระได้ค่ะอยู่ในชุมชนก็จะถ่อมตัวเพราะเพราะเขาชอบพูดตัวเองว่า ผมน่ะมันไอ้เต้ยผีบ้านะคะเขาไม่เคยว่าตัวเองดีนะคะ สิ่งที่พูดถึงตัวเองก็คือว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีอย่ามาพบกับผมเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่อย่างที่ท่านฟ้าไทยบอกนะคะว่าคนที่รู้จุดบกพร่องตัวเองแล้วพยายามจะแก้ไขนั่นเป็นสิ่งที่ที่ดีนะคะ หลายคนก็มาทักทายยายแอมได้นะคะ ก็ประทับใจเหมือนกันนะคะยายแอมนะคะได้อายุเก้าสิบสามปีแล้วนะคะ สังเกตว่าในการเสียชีวิตของอาเต้ยครั้งนี้นะคะมีบันทึกการรักษาจากหลายๆคนนั่นคือความสมบูรณ์ของสาธารณโภคีค่ะช่วงที่อาเต้ยเป็นหนักๆนะคะอารินาก็ไม่อยู่นะคะหลายคนไม่อยู่เพราะว่าไปร่วมชุมนุมที่กรุงเทพแต่ว่าได้พี่น้องของเราค่ะที่ช่วยดูแลจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายนะคะทางอสมเพนแล้วก็ธรรมชาติไปรับอารินาถึงสถานีรถทัวร์เลยเพื่อที่จะไป ไปดูน้องชาย ครั้งสุดท้ายค่ะ เราจะได้ยินเสียงนะคะจากเต้ยอยู่ตะโกนเลิกเหล้านะคะให้เลิกเหล้าเลิกเหล้านะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ แต่ดูสีหน้าจาก เมื่อกี้นะคะดูในโรงนะคะหน้าตาเขาสดชื่นนะคะหน้าตาเขารู้สึกดูดีกว่าตอนที่แบบยังมีชีวิตอยู่หน้าตาผ่องใสค่ะ หน้าตาสดใส คุยกับอารินาว่าโอ้ทำไมมันหน้าตาดีตอนเป็นศพเนาะ กราบนิมนต์ท่านฟ้าไทยค่ะท่านประธาน จุดไฟฌาปนกิจค่ะก็ถือว่าเป็นจบพิธีนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องของเราทุกคนนะคะทุกฝ่ายทุกแผนกที่เทียบเทียบว่าไม่ต้องเชิญมาเลยนะคะรู้หน้าที่รู้กิจที่ได้รับมอบหมายค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ งานของอาเต้ยนี่ถือว่าใช้เวลารวดเร็วมากเลยนะคะ ใช้ณถึงเวลานี้ใช้ไปสามสิบห้านาทีค่ะตั้งแต่เริ่มมาถึง ใช้เวลาไปสามสิบห้านาทีก็ได้ส่งร่างของอาเต้ยไปแล้วนะคะ
ท่านพันดินด้วยกลับมานะ เครื่องไปเนี่ย
อันนี้ล่ะ ด่วน